เอ้ยน้อง ถ่ายพี่เร็วจะใจพี่เร็วดิพี่มีธุระต่อเนี่ย
มีธุระเลย
เอาไอ้น้องน้องมาใหม่เหรอเนี่ย
ไอ้น้อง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 
ครับพี่
เอาเอ้ย เอ้ยน้องโอ้ยลุก
ไปเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
รีบๆถ่ายพี่มีงานเยอะนะ
เปิดไฟ
เออ
เสียงยังไม่พอไปหมุนตัวนี้อีกหน่อยหมุนตัวนี้อีกหน่อยเร็ว
โอ้ที่วางนี่สุดยอดอะ
ๆ
พอไหมครับพี่
เอาไม้ไปให้คุณผู้ชายเขาสิ
เอามามามาเร็วๆเร็ว อันนี้มานี่
โอเคพี่
เป็นอะไรกันเนี่ยทำไมมาทำได้ทำงานด้วยกัน
ผมเป็นแฟนกันครับพี่
เอาหรอ
ไม่ใช่ เพื่อนเพื่อน
เออไอ้พร้อมยังไอ้น้องตากล้องอ่ะ
ไม่ไปตั้งตรงหน้าเขาอย่างนั้นได้ยังไงมันต้องเอีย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 ง
โทษครับ
เอ้ยผมว่าต้องสลับตำแหน่งหรือเปล่า เอียงเอียงเหรอน้อง
แล้วใครจะไปพูดตรงนั้นน่ะใครจะไปพูด
ยังไงครับพี่
เฮ้ย ไอ้พี่ไม่มีเวลานะ
โอเคพี่
เออโอเค